ภารกิจประจำสัปดาห์ที่หนึ่ง สนับสนุนโดย PowerPay เพจเติมเงินเกม PUBG New State ราคาถูก ภารกิจพ่ายแพ้ย่อยยับ ปักหมุดไปเลยที่ N c o v i l l e ภารกิจนี้คือการรับป้าย ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี จำนวน ห้า อัน บ้านหลังที่จะปรากฏ ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี นั้นจะเป็นบ้านที่มีลักษณะดีไซน์แบบนี้ครับ ขึ้นไปบนชั้นสอง เดินขึ้นบันไดเลี้ยวขวาอีกที เพื่อนๆก็จะเจอ ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี บ้านลักษณะนี้ในเมือง เอ็นโควิล นั้นจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า หลัง ถ้าผมจำไม่ผิด เพื่อนๆลองสุ่มขึ้นไปดูครับ อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านหลังนี้ครับ นี่คือจุดที่มีโอกาส drop ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี ทั้งหมดที่ผมเจอ อีกที่หนึ่งที่จะมีโอกาส drop ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี คือเมืองเชสเตอร์ครับ ที่กลุ่มอาคารใต้ตัวอักษรตัว H จะมีอาคารลักษณะดีไซน์ที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อนๆลองเดินหาดู อาคารเหล่านี้มีโอกาส drop ไอ ดี ทหาร จี แอล ซี แต่ตอนที่ผมไปอาคารสี่หลังนี้ไม่มีเลย ผมเลยย้ายมาอาคารบ้านสามหลัง ตรงอักษรตัว E ของคำว่าเชสเตอร์ อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นอาคารหลังนี้ครับ ภารกิจนี้เก็บให้ครบห้าอันเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ ภารกิจต่อมาภารกิจเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ภารกิจนี้ปักหมุดไปเลยที่ เทรลเลอร์พาร์ค จากตรงทางเข้าทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเทรลเลอร์พาร์ค จากทางเข้าตรงนี้เลี้ยวขวา เพื่อนๆก็จะเจอคลับ วิ่งเข้าไปในคลับ เลี้ยวซ้าย ก็จะเจอใบเสร็จสองใบในคลับ วิ่งมาอีกนิดนึงข้างๆคลับจะมีรถบัสเก่าสีเหลืองจอดอยู่ เข้าไปในรถบัสแล้วเลี้ยวขวา จะเจอใบเสร็จอาวุธอีกสองใบ เมื่อเก็บครบสามใบก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้ครับ ภารกิจต่อมาภารกิจไม่คาดคิดปักหมุดไปเลยที่การิซัน ที่อาคารสี่เหลี่ยมหลังใหญ่ตรงกลาง ให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงบันไดทางขึ้นชั้นสอง เลี้ยวซ้าย ตรงไป เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าห้อง เพื่อนๆก็จะเจอ ไอ ดี ของพลตรีพอดิโลวางอยู่หน้าคอม เก็บหนึ่งอันเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้ครับ เมื่อสำเร็จภารกิจทั้งหมดแล้ว กดรับคะแนน เอส พี เพียงเท่านี้ภารกิจสัปดาห์ที่หนึ่งของเราก็เรียบร้อยแล้ว หวังว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ